สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ปูมาประจำการที่บูธบิ๊กซีมุกดาหารนะคะ ตอนเช้าปูไปทำบุญมาขอให้ผลบุญกุศลในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบพบเจอแต่ความสุขและผ่านเรื่องราวและสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ไปให้เร็วที่สุดเลยนะคะ เอาล่ะ ถ้าเรายังไม่ผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายไป ปูก็มีเรื่องราวที่ดีๆมามอบให้ ก็คือตัวนี้เลยมิตซูบิชิแอททรานะคะ แคมเปญดีๆ เด่นๆ ทั้งนั้นเลย ทำไมปูรู้สึกว่าปูแบบเชื่องช้าเหมือนสล็อตแบบนี้ บรรยากาศเป็นใจมากค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศวันนี้คือฝนตกนะคะ ข้างนอกนี่คือฝนตกเลยนะ ปูไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังตกอยู่ไหม ตกอยู่นะ คือ มาอยู่บูธบิ๊กซีในวันที่ฝนตกค่ะ เลิศมาก อากาศก็จะเย็นแบบสบายๆ เหมือนแคมเปญสบายๆของปูนี่แหละ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันเลยค่างวดสบายๆ เริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเอง อะไรมันจะดีขนาดนี้ นี่เลย สีสวยมากเลยนะ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เข้าหน้าฝนและอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนตกนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ เราจะต้องผ่านพ้น เรื่องราวที่แย่ๆไปด้วยกัน โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเค ถ้าใครอยากจะสอบถามแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นเพิ่มเติมทักเข้ามาสอบถามได้นะ ตอนนี้ยูรู้สึกเย็นมากเลยค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ